มาฮับนักท่องเที่ยวเนาะ อ้าว ได้เลยเนาะ สบายดีทุกๆคนมื้อนี้ Pailinsai จะพามารีวิวขี่รถไฟออกจากสถานี รถไฟลาวจีนนครหลวงพระบางเนาะไปที่สถานี นครหลวง Vientiane อันนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ต่อหน้าสถานี รถไฟลาวจีนนครหลวงพระบางนี่ จะมี รถ มาฮับนักท่องเที่ยวเนาะไล่เลย รถจอดรอท่า ส่วนล่างก็จะเป็นรถไฮเอ็กนะ ช่วงนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยว หลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวอยู่ที่ นครหลวงพระบางหลาย โดยเฉพาะจะเป็นท้ายอาทิตย์ น่าจะแก่ยาวฮอดช่วง ปีใหม่ลาวเพิ่น นี่นะก็จะมี นักท่องเที่ยวเนาะห้าก็ลง รถไฟมา ตอนนี้การจองปี้รถไฟ ก็สะดวกสบายขึ้นแล้วเนาะเราสามารถซื้อ อยู่ห้องการ ก็ได้เนาะหรือว่าเราสามารถซื้อผ่าน ช่องทางออนไลน์เนาะเพิ่นจะมีแอป LCR เนาะสามารถไปโหลดแอปนั้นเข้ามาแล้วก็จอง เนาะผ่านแอปแล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็ รับ จ่ายเงินผ่านแอปได้หลายๆช่องทาง ก็จะมี Union Pay เนาะมี WeChat มี Alipay มี Visa แล้วก็มี BCL1 เราจะมาจ่ายผ่านสะดวกสบายเลย อันนี้บรรยากาศ ทางหน้านี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเช็คอินแล้วก็ไปชมบรรยากาศอยู่ ทางในสถานี ตอนนี้เพิ่นก็เปิดให้เข้าไปเช็คอินได้แล้ว ซึ่งเพิ่นก็จะเปิดให้เข้าไปเช็คอินได้ก่อน รถไฟ จะออกขบวนเนาะประมาณก่อน1 ชั่วโมงนะ ก็จะมี นักท่องเที่ยว แต่ยุโรปก็หลายฮะช่วงนี้เนาะบรรยากาศทางไหนนี่เนาะแต่ว่ามื้อนี้จะมี ผู้โดยสาร ที่จะเดินทางจากนคร Luang Prabang นี่ไปที่นครหลวง Vientiane เนาะแต่ว่าจะมีบางส่วนก็จะไปลงอยู่ที่ วังเวียงเนาะไล่เลย ตอนนี้ก็พากันเช็คอินเข้ามา นั่งรอท่า เนาะอยู่ทางไหนนี่เพื่อจะขึ้น รถไฟไป ก็ยังบ่หมดเนาะก็ยังมี อยู่ทางนอกเนาะกำลังเช็คอินเข้ามาไล่ ทางนอกเนาะกำลังพากันเช็คอินเข้ามา เรียกว่าทุกๆท้ายอาทิตย์เนาะซึ่งว่ามื้อนี้ก็จะเป็นมื้อวันศุกร์เนาะจะมี ผู้โดยสารเนาะเดินทางไล่เลย เนาะบ่ว่าจะไปหรือว่ามาที่ นคร Luang Prabang นี่เนาะ เดี๋ยวนะบางท่านี่มันก็เตรียมพร้อมแล้วนะ ว่าขบวนรถไฟก็จะออก ประมาณ1:20 น.นะ แน่นเลยมื้อนี้ เพิ่นก็จะมีบ่อนนั่งกว้างขวางเนาะสะดวกสบายแอร์ก็เย็น <laughs> ไปดี แล้วก็จะมีห้องน้ำ เนาะเข้าอยู่ซ่องเบืองเนาะ แล้วก็จะมีห้านค้า เนาะจะเป็นห้านสะดวกซื้อเนาะตอนนี้ ก็สะดวกสบายแล้วเนาะเข้ามานี้ก็สามารถมาซื้อ เป็นข้าวนมเนาะเป็น snack เป็นน้ำได้เลย แล้วก็จะมีห้าน กาแฟอเมซอนแดเนาะอยู่ทางไหน บนเนาะอยู่เบื้องนั้นพุ่นเนาะ สามารถซื้อน้ำเย็นๆเนาะกาแฟเย็นๆนั่งรอท่าขึ้นรถไฟเนาะหลังจากที่ เช็คอินเข้ามา นี่เป็นจำนวนผู้โดยสาร ในมื้อนี้ หลายเลยเนาะ ก่อนที่จะไปขึ้นรถไฟเนาะก็จะมีการเช็ค จะมีเช็คว่าจะสามารถ เอาบาร์โค้ดเนาะมาให้คนเช็คอยู่นี่ได้เนาะ จะซื้อเป็นปีหรือว่าซื้อผ่านทางออนไลน์เนาะถ้าซื้อผ่านทางออนไลน์ ต้องได้แคปQR code เอาไว้อยู่ที่โทรศัพท์เนาะ อยู่ที่โทรศัพท์แล้วก็ มาให้เพื่อนเช็คเอาท์อยู่นี่เนาะ มันจะยิงเช็คเอาท์ออกไปเลยเนาะ สะดวกสบาย ซึ่งว่าเมื่อก่อนนี้มันจะกวดปีเนาะว่าตอนนี้มันจะมี สแกน QR code นี่นะมันก็จะมีการสแกน QR code นะแล้วก็ สามารถออก ขึ้นไป ที่รถไฟได้เลยเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะเพิ่นจะ ใส่ซ่องขบวน เนาะต่อกันเนาะเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าผู้โดยสารหลาย นี่เนาะ ใส่ซ่องขบวนต่อกันมื้อนี้ ว้าว ซึ่งว่ามื้อนี้ได้จองได้ สั้นหนึ่งเนาะตู้ที่เก้า สมพอแล้วผู้โดยสารไล่นะ ย้อนผู้โดยสารไล่เพิ่น จึงให้ต่อ นะให้ต่อซ่องขบวนเลย ที่สถานีรถไฟลาวจีนนครหลวง Vientiane ซึ่งว่าเที่ยวนี้เพิ่นได้ต่อกันเนาะจะมีอยู่สองขบวน เนื่องจากผู้โดยสารหลาย ฉะนั้นเพิ่นก็ต้องได้ต่อขบวน เพื่อรับรอง ผู้โดยสาร เดินทางในมื้อนี้ ຫຼາຍເລີຍເນາະ สองขบวนพร้อมกัน
To the wooden pole for convenient transfer. For your safety, please do not take
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ตอนหน้าสถานีนครหลวง Vientiane นี่เนาะหลังจากที่ว่าออกจากสถานีออกมาเนาะก็จะมีรถนะรถทัวร์นะรถประจำทางรถรับส่งเนาะเขาจะมารอรับผู้โดยสารอยู่จุดต่อหน้านี่เนาะอย่างคึกคืนเลย ก็จะมีรถแท็กซี่แล้วก็มีรถประจำทางเนาะรถตุกๆก็มีเนาะเราสามารถมาขึ้นรถนี่นะอันนี้รถประจำทางไปตลาดเช้าตลาดเช้า25,000กีบตัวนี้บ่อันนี้เนาะรถประจำทางไปตลาดเช้า25,000กีบเนาะอ้าวนี่ขึ้นมาโอ้คนก็จะเต็มเลยเนาะที่เราสามารถนั่งแล้วก็ยืนก็ได้นะถ้าเต็มนะยืนเอาก็ได้ถ้าไปรถประจำทางนี่จะทึกสุดนะไปที่ตลาดเช้าผู้หนึ่งแต่25,000กีบเท่านั้นตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วเนาะใจกลางนครหลวง Vientiane ซึ่งว่ารถก็จะมาจอดอยู่สถานีรถเมล์นครหลวง Vientiane แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดเช้าซึ่งว่าเฮาย่างมานี่ก็จะเป็นศูนย์การค้าตัวใหม่เนาะที่เพิ่นสร้างขึ้นก็เป็น Vientiane ไลฟ์เซ็นเตอร์หากก็สร้างขึ้นใหม่ตอนนี้เพิ่นก็เปิดส่วนหนึ่งแล้วเนาะก็จะมีโรงแรมอพาร์ตเมนต์แล้วถัดไปนั้นก็จะเป็น Vientiane เซ็นเตอร์ Vientiane เซ็นเตอร์เนาะแล้วก็จะมีศูนย์การค้าภาคสั้นถัดๆกันไปแล้วก็จะเป็นศูนย์การค้าใหญ่อยู่จุดใจกลางนครหลวง Vientiane นี้ ສະເລ່ຍໄລຍະທາງເນາະ ขี่รถประจำทางออกจากสถานีรถไฟลาวจีนเนาะมาที่ใจกลางนครหลวง Vientiane นี้เนาะก็บ่ได้ไกลเนาะประมาณ 40 หรือว่า 50 นาทีนี่ ตึกสูงๆเลย Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี